ขอพาไปทานเมนูเส้นกันหน่อยละกันนะคะสำหรับเมนูนี้เลยค่ะ ริมทางเขายาลออำเภอเมืองยะลานะคะ กับร้านเรือนต่วน ก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อยเด็ดนะคะ จบครบทุกเมนูค่ะ ร้านนี้ค่ะตั้งอยู่ที่หัวสะพานคลองหัวเขายาลอ ติดริมถนนหมู่ 3 ตำบลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ด้วยความอร่อยของรสชาติ และที่นี่ค่ะเขามีเมนูหลากหลายนะคะ เอาใจทั้งคนชอบสายเส้นสายข้าวอาหารจานเดียว รวมทั้งค่ะมีผัดไทยหอยทอด และเมนูเครื่องดื่มน้ำแข็งใสทำให้มีลูกค้าหมุนเวียนมานั่งทานอาหารที่ร้านตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะจะมีถึง 5 รสชาติด้วยกัน ซึ่งเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน ปรุงเองครบรสถึงเครื่องสุดแซ่บทั้งเย็นตาโฟ เย็นตาโฟต้มยำ ต้มยำน้ำข้น นอกจากนี้ค่ะยังมีเมนูแนะนำอย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยสุกี้ทะเลบะหมี่หยกหยกแห้งที่รสชาติอร่อยไม่แพ้กันด้วย สามารถที่จะเลือกทานได้ตามความชอบเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้น 50 บาท พิเศษ 70 บาท หอยทอดขนาดเล็ก 60 บาท ขนาดใหญ่ 100 บาท อาหารจานเดียวเริ่มที่ 50 บาท ส่วนเมนูเครื่องดื่มนะคะ 20 บาทค่ะ ลูกค้าที่ไปรับประทานบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าอร่อยมาก
เจ้าของร้านค่ะเล่าว่าเมื่อก่อนเคยเปิดร้านที่ผังเมือง 4 ขายมาเรื่อยๆ 16 ปีค่ะ
โอ้ค่ะ
ขายไปขายมาค่ะลองคิดสูตรเองจนได้สูตรเฉพาะเย็นตาโฟที่มีสูตรเด็ดค่ะมีรสชาติหวานนำเค็มออกรสอร่อยกลมกล่อมส่วนเมนูที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหอยทอดวันหนึ่งใช้เนื้อถึง8กิโลกรัมหอยใช้ 6-7 กิโลกรัมต่อวันซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้มากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะไปแวะชิมรสชาติความอร่อยด้านที่ร้านเรือนต่วน ก๋วยเตี๋ยวปลาที่บริเวณริมทางเขายาลอบ้านปาโจตำบลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาร้านจะหยุด2วันนะคะคือวันพุธและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 10 โมงไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาหรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0828233503 ค่ะการันตีอร่อยเวอร์ดูจากลูกค้าที่อยู่ภายในร้านค่ะ